เอาอันนี้ทั้งนี้ด้วย
นะฮะ
เนี่ยเพิ่งลงใช่ไหม
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอม
ผมก็เลยเอาคลิปอีก
Channel นะครับ มารับความอัปเดตนะฮะ การสัมภาษณ์ลุงช่างจากทีมสื่อ บี บี ซี News นะฮะ
ถ้าเป็นงานก่อสร้าง มันก็เป็นงานอีกแบบรูปแบบหนึ่งแต่เราก็สามารถทำเองได้หมด ช่างรับจำเหมือนว่าเราเราจำเข้ามาแล้วก็มาทำอะไร แต่ก่อนที่จะสร้างที่นี่อาชีพ จะต้องการเกษตร
เออ ใช่ครับ ใช่
อาชีพหนึ่งคือ
แกถูจนสะอาดแล้ว คุณดูดิ มันสะอาดแล้วนี่นะมันนั่งได้แล้วเนี่ย ไม่เปื้อนละ โอ้ยผมไม่มีเวลาทำเหนื่อย ไม่ค่อยสบาย จริงๆอะผมก็ดูคลิปให้อยู่นะเนี่ย
ได้พวกหมากพวกอะไร
ทั้งดูทั้งทั้งเอาเนี่ย ทั้งเอาคลิปของเขาแกมาหมดอะนะ
ทำเราทำ แต่ทีเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันจะเป็นของฝั่ง
นี่
ที่ตรงเนี้ยเราแบ่งเป็นแปลง แปลงนี้ยาวไปถึงนู้น สวนยางฝั่งนี้จะเป็นของ
เนี่ยดูดิ ผมมีเฟซเดียวเนี่ย แต่ผมยังทำคลิปได้เลย
ของผมที่มาซื้อครั้งแรกคือตรง
เอาของลุงไปปล่อยอีกช่องหนึ่งก็ได้นะ
เขตนี้
แต่ไม่ผมเอาลงช่องของผมจริงๆ
เลย ส่วนนู้นฝั่งนี้เป็น
มีช่องสำรองแต่ผมไม่เอาลงอ่ะ คุณลองคิดดูอะ
ส่วนนี้เป็นของเขา
ผมนั่นเอาลงช่องนี้ด้วย ผมมันไม่โง่หรอก คุณถ้าผมโง่ผมไม่ได้อะไรหรอก ใช่เปล่า
ว่า
ผมเพิ่งจะเอาลงหมดแล้วใช่ไหมล่ะ เออ ผมต้นใหญ่อยู่ของควรคุณดูสภาพผมต้นอย่างใหญ่เลย
ก็
ทางโน้นน่ะยังยังมีกิ่งไหมน่ะ เห็นยังมีกิ่งอยู่เลย
สร้าง สร้างอะไรบ้างยกตัวอย่าง
ไอ้
หมายถึงว่าที่เป็นไปได้ ทำพื้นที่ก็ ก็จะเป็น ก็ที่ตอนนี้ พญานาค ทำให้มี พญานาคขึ้นมา ตามความเชื่อ ที่เราอยากจะทำให้เกิด ตรงนี้เป็น มีรูปแบบของ วังพญานาค เนี่ยตรงนี้ก็จะมีองค์
ใช่ครับเพราะว่า
ปู่ยศสุวรรณนาคาเนี่ยนะครับผมก็คือแล้วแต่เราจะทำ เป็นเป็น ลักษณะของของ พญานาคในแต่ละ
อ๋อให้ลุงเดินหันหน้ามาทางนี้
โอเคเมื่อกี้ถึงถึงไหนนะฮะ ก็คืออยากจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นเหมือนกับวังพญานาค คือออกแบบออกแบบตามจินตนาการของเรานะว่าเราอยากจะทำ ขึ้นมาเป็นแบบไหนเนี่ยอย่างด้านหน้านี่ก็จะทำเป็นบ่อน้ำพุ เพราะว่าองค์จะต้องมีน้ำใสด้วย จินตนาการที่อยากอยากจะทำ มันก็จะต้องปรับ ตัวองค์ยศเนี่ยเราเรานำมาตั้งแต่ อันนี้หน้าหน้า หาดู ก็คือมีโก จะตั้ง ส่วนของที่อยู่จะเป็นตะกรุดปัก ที่ตะกรุด อ่าพญานาคที่ติดตระกูลครับครับ คือจะทำก็จะดูตามประวัติของพญานาคที่ เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะอยากจะทำให้มันเป็น
ประวัติที่ว่าคือ
คือมันเป็นประวัติของพญานาคทั้งสี่ตระกูล ประวัตินะผมก็เลยอยากจะทำจินตนา
เยอะเลยแหละต้นหัวออกหมดแล้วผมว่าสบายแล้วแหละ
ปีสองพันยี่สิบห้ากำลังมาถึงแล้วโลกคริปโตกำลังเปลี่ยนแปลง
มันคนอื่นวิ่งได้นะ
มาดูสามเทรนด์ที่น่าสนใจกันดีกว่า
เฮ้ยมะม่วงก็ได้นะ ล้มทีเดียว
DeFi สองจุดศูนย์ ลืมวิธีการแบบเดิมๆไปได้เลยเพราะนี่คือโปรโตคอลการ
มันโฆษณามันชอบเข้านี่เดี๋ยว กดออกได้ไหม
จาก สิ่งที่มันเป็นเป็นประวัตินะผมก็เลยอยากจะทำจินตนาการให้พื้นที่มันเป็น เป็นพญานาคทั้งสี่ตระกูล
อ่ะฟังไปก่อนคนเดี๋ยวผมจะดึงให้
กัน เข้าไป
นะฟังไปก่อนนะ
เดินไปท้ายๆด้วยกันก็ได้นะ
ครับ
เวลาที่คนนักท่องเที่ยวเข้ามาไหว้มาสักการะเนี่ย
เอาออกจนหมดละ
คุณลุงรู้สึกยังไง
จะสบายแล้ว
ก็
ต้องทำอะไรแล้วเนาะ
รู้สึกว่า เรา
โกยทิ้งให้หมดเลยจ้ะ
เราไม่ได้ศรัทธาเรื่องพญานาค อยู่คนเดียวเหมือนกับว่าคนทั่วโลกเขาก็ศรัทธาเหมือนกันเพราะว่า เอฟ ซี บางทีมาจากต่างประเทศเนี่ยก็เป็นคนไทยด้วยเป็นต่างชาติด้วย
อ่าสวัสดีครับเอฟซี สวัสดีจ้า
อย่างต่างชาติเขาจะ
ไม่รู้นะว่าผมจะไปลงช่องไหนนะผมยังไม่รู้เลย
เขาจะ เป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกับดราก้อนเหมือนมังกรอะไรพวกนี้คนจีนคนอะไรก็จะอย่างนั้นไม่ใช่แค่จีนนะ
ช่วงเย็นลงได้นะ
แถวยุโรปเขาก็มีเหมือนกันแต่มันไม่ใช่พญานาค
ช่วงบ่ายเนี่ยมันเต็มแล้วคลิปผมมันเต็มแล้ว
แต่แค่เป็นลักษณะเดียวกันเหมือนกับ
มันเริ่มเต็มแล้วไง
คนเขาไม่ได้ว่าศรัทธาแค่แค่คนไทย
เออ ข้าวยังไม่ได้กินเลยดูดิ
มันมีทั่วโลก ที่มีเรื่องแบบนี้นะครับ
เนี่ยข้าวได้กินที่ไหนนะเอฟซี
คุณลุงมองพญานาคเป็นสิ่งที่สากล
กำลังทำคลิปอยู่ดีให้เอฟซีชอบอ่ะชอบชอบเลยไหมล่ะผมก็ทำให้
เลยผมเชื่อเรื่องเรื่องพญานาคเพราะว่าผมเชื่อว่าพญานาคเนี่ย
ผมก็หามาให้
อยากบวชเป็นพระ
เออ Messenger มันเด้ง
พระเจ้า พญานาคอยากมาบวชเป็นพระ พญานาคอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาผมก็เลยเชื่อว่าพญานาคมีจริง มันถึงมีเรื่องเล่าขานแบบนั้นเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้นะ ก็เลย ศรัทธาในองค์พญานาค มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปบังคับให้ใครมาเชื่อเหมือนเรานะ
นี่แหละผมกำลังทำคลิปอยู่นี่
เพราะว่าคนคนที่เขาเชื่อเรื่องพวกนี้ มันเกิดจาก จิตของเขาที่อยู่ในตัวของเขา
ใครเป็นคนเล่
ตั้งตั้งแต่เด็กๆนะตั้งแต่เด็กๆก็จะอยู่กับหลวงปู่หลวงตาอย่างเงี้ย จะอยู่ชอบชอบไปอยู่กับพระ
อ่าเดี๋ยวสิบวิสิบสี่วิมั้งครับเดี๋ยวผมดึงคลิปให้
อ่าพระเกจิแบบ เราเราเป็นเด็กอะนะเด็กโปโลแบบอยู่กับบ้าน
แต่ลงช่องผมแล้วนะครับ ช่องผมนี่แล้ว
เพราะผมเกิดที่นี่เกิดที่บ้านบางเยี่ยมเนี่ยอยู่ที่เขตอำเภอวานอนเนี่ยอยู่บ้านพ่อ
เรื่องอะไรผมจะไม่ลงอ่ะ ลงเยอะด้วยครับ วันนี้ลงเยอะ
ก็คือตั้งแต่เด็ก
ช่วงกลางวันนะลงเยอะ จะลงอีกทีช่วงเย็นนะครับ
พ่อแม่ก็ทำไร่ไถนาปกติผมเองก็ไป
ดูช่วงเย็นเอา
ไปเรียนเรียนเสร็จก็
เอาลงเยอะเกินนะครับทีนี้เครื่องมันก็เลย
ตอนเย็นมาก็ไปอยู่กับหลวงตาอยู่กับพระอยู่ในวัดอยู่แล้วก็ไปเห็นรูปภาพอะไรต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะ
ไม่รู้ครับเพราะว่าเครื่องมันมันมีไฟล์ข้อมูลมันเยอะ
ก็เลย
ถ้าลงครบก็ต้องเอาคลิปออกครับ เอาเอาดูดออกหมดเลยครับ
ก็ดูในตำราด้วยแหละ ดูในตำราในในตำราเรียนก็จะมีเรื่องพวกนี้ด้วยเรื่องพระพุทธศาสนาเรื่องพญานาคต่าง
ตำราเรียน
ๆใช่ครับ
ตำราเรียน
เพราะว่ามันจะมีชั่วโมงของชั่วโมงของ กราบไหว้เกี่ยวกับ ไหว้พระไหว้อะไรมันจะมีตำราตรงนั้นอยู่
อันนี้เป็นที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนครับที่โรงเรียนแล้วก็ไปดูที่วัดด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น
ก็ จาก
คำว่าถูกทางลักจำของผมก็คือผมจะชอบแบบตั้งแต่เด็กคือชอบชอบ
ไม่รู้ว่าเขาถ่ายกี่วัน
ไปดูนู่นนี่นั่นแบบว่า
ถ่ายลงสองวันแล้วมั้งครับ
อะไรที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นเด็ก
มีทั้งสกู๊ป มีทั้งอะไร มีหมด
เด็กที่ ไร้เดียงสาอยากเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาคลิปมาให้
อันนี้มันคืออะไรนู่นคืออะไรก็อยากจะถามเขาไปเรื่อยๆ
โอ้ยผมเอาไปปล่อยนั่นแหละครับไปปล่อยช่องในช่องผมอ่ะ
เรียนโรงเรียน แล้วนั่นโรงเรียน
เอาลงเยอะด้วย
โรงเรียนที่บ้านบางเยี่ยมครับ
ลงทีเดียวเต็มอ่ะ
อยู่บ้านเกิดเลยผมเรียนจบแค่ป หก เองนะประถมศึกษาปีที่หก ไม่ได้จบปริญญาตรีมันเขายังไม่รู้เลยว่าปริญญาตรีคืออะไรใบใบปริญญาตรีเป็นยังไงเสือ เป็นกระดาษ เอ สี่ ใช่ไหม ที่มีใบลายเซ็นของอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หรือเปล่า
ใช่ครับ
ยังไงที่คอยกำกับว่าอันนี้เธอผ่านหลักสูตรนี้แล้วนะใช่ไหมเมื่อก่อนครูสมัยก่อนไม่ ไม่ได้จบเอกนู่นเอกนี่เหมือนสมัยนี้นะ เมื่อก่อนคุณครูคนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติเนี่ยเขา เขาอ่า เขาจะสามารถสอน นักเรียนได้ทุกวิชาเลย ครูคนเดียวนะ สอนได้ทุกวิชาไม่รู้รุ่นเนี้ย เป็นเหมือนกันกับผมหรือเปล่าไม่รู้เสือน่าจะเป็นเอกแล้วมั้ง
เดี๋ยวนี้เขาแยกเอกเลยครับ
เขาแยกเอกนู่นเอกนี่คือถ้าเอกภาษาไทยก็ต้องสอนภาษาไทยถ้าเอกภาษาอังกฤษก็สอนแต่ภาษาอังกฤษ นู่นนี่นั่นผมบอกโอ้ มันต่างจากสมัยก่อนนะครูคนหนึ่งเนี่ย สอนนักเรียนตั้งแต่ชั้นป หนึ่งถึงป หกเนี่ยครูคนเดียวเช้า อยู่ป หนึ่งป สองป สามภาคบ่ายอยู่ป สี่ ป ห้า ป หกสอนอย่างนั้นวนอยู่งั้น แต่ทุกวันนี้ต้องมีชั่วโมงเรียน ถ้า ส่วนใหญ่แล้วทุกวันนี้ไม่รู้เขาเรียนเรียนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
คุณไปส่งน้องไปโรงเรียนเหรอครับ
ใช่เขาเรียนที่โรงเรียนที่ผมอยากจะเรียนตั้งแต่เด็กแต่เด็กๆเลยเป็นโรงเรียนมัธยมวานอน คือบ้านอยู่ห่างจาก บ้านบางเยี่ยมอยู่ห่างจากวานอนประมาณสี่กิโลห้ากิโล ก็อยากจะไปเรียนไงเพราะว่าตัวเองชอบการเรียนนะ แต่ด้วยครอบครัวที่มันมันยากจนนะ สมัยก่อนมันเป็นครอบครัวยากจนเนาะ กว่าจะได้เม็ดข้าวอะไรมาทานแต่ละ มากินมาทานเนี่ยมันคือมันต้องลำบากต้องลำบากหาเช้ากินค่ำพ่อแม่ก็ต้อง เลี้ยงลูกหลายคนอ่ะผมเป็นลูกบุตรคนที่ห้านะ ในครอบครัว ครับมีพี่น้องอยู่หกคน มีพี่น้องอยู่หกคนแล้วผมเป็นคนที่ห้าที่ คือคือยากจนอ่ะคือยากจนแต่อยากจะเรียนครูเขาก็อยากให้เราเรียนเพราะว่าเราเป็นคนที่หัวไว เป็นคนหัวไวคนฉลาดพูดง่ายไม่ได้ชมตัวเองนะอันนี้ครูคุณครูเขาพูดมาก็จำครูเขามาคำพูดของครู เขาบอกว่าลุง ลุงพลเป็นคนฉลาดคือพูดง่ายสมัยก่อนคือ พูดแบบบ้านๆเราก็คือเป็นคนที่อยากจะให้มีโอกาสได้เรียน แต่มันมีโอกาสได้เรียนครับก็จบแค่ป หก
จบปตอนนั้นคือก็คืออยากเรียนต่อแต่ Yeah, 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 right.
It's quite nice for him to
Move around.
to restart and whole different thing, like
อ่าโอ เค start with
where did it come from, how much did it cost?
but uh, he just explain about his childhood, about his school you want it, which is perfect. Uh, I will if you to give that a little bit and then to another
Absolutely. Okay,
Okay, keep on with the
finish that step.
Yeah, yeah, yeah. อ่าจะเดินไปคุยไปก็ได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมจัดกล้อง อ่า keep rolling นะ Yeah, yeah. เราจะเดินไปคุยไปแต่ผมติดใจเรื่องเรื่องเรื่องโรงเรียน ถ้าเลือกเรียนต่อได้ก็อยากเรียนต่อแต่ว่า ไม่มีเงินแล้วแล้วแล้วทำอะไรต่อล่ะ
ก็ไปทำงานครับ ผมไปทำงาน
จบปอะไรนะ
คือจบป หก ผมจบโรงเรียนป หก แล้ว มาอยู่บ้าน ไม่ถึงสิบสามขวบนะตอนนั้นสาม ก็เริ่มไปทำงาน ไปทำงานตั้งแต่อายุ
มาดูคลิปผมอะคุณ
สามย่าง
คุณไปดูช่องอะผมจะลงให้
ไปเป็นลูกจ้างไปเป็นลูกจ้างทำงาน
ผมลงหมดด้วยนะครับ ลงลงเยอะเลยแหละเยอะเลย
หาเงินมาให้ครอบครัวนี่แหละหาเงินมาให้พ่อให้แม่
อ่า
ทีนี้มัน
นี่ผมไปดูหมดเลย
ชีวิตมันก็อย่างว่าเนาะชีวิตมันต้องดิ้นรน
มีอะไรผมก็ลงหมดลงลง
ก็ต้องไป เข้ากรุงเทพ
คุณคุณไม่เข้าใจหรอกว่าผมมาลงลงไปเอาเขามา
โอ้ไปรับจ้างตอนอายุสิบห้าปีถ่ายบัตรประชาชนรอบแรกก็ไปเลย
นี่ของลุงป้าไม่ให้เอา
ไปทำงาน
อันนั้นมันช่องมันเพจของน้องจริงๆแต่นี่มันเป็นเพจของ
ก่อตรงก่อสร้างอะไรงานอะไรที่มันเป็นเงินนะผมทำหมด
เอฟ ซีของน้องใช่ไหมล่ะอืม
หมายถึงว่างานสุจริตนะไม่ใช่งานไป ขายค้ายงค้ายาไม่ใช่นะ
แต่แต่อย่างนี้นะเอฟ ซี
อันนั้นเราไม่ชอบอยู่แล้วเรื่องพวกนั้นเราไม่เอาอยู่แล้ว
เพจของน้องมันอะ น้องไม่เล่นการพนันหรอก แต่ เอฟ ซี ของน้องเขาอะ
ยี่สิบแปดปีครับ
ไม่เหลือ
ตั้งแต่อายุสิบห้าจนถึงอายุสามสิบแปด
ผมเซฟไว้ ไม่รู้จะทำยังไงครับ การพนันแล้ว
คือคือเอ้ยไม่ใช่สามสิบสาม
จ๋าเลยอะ แจ้งไปดีกว่าเนาะ
สามสิบห้าอายุสามสิบห้า
ครับเห็นอยู่
ก็อยู่นานครับอยู่นานเพราะว่า
คิดว่าผมหาไม่เจอไหม
ชีวิตเรามันไม่ใช่ว่า มันจะโรยด้วยดอกกุหลาบนะ เนี่ยอย่างที่ผมมีความเชื่อไหมผมจะสร้างหอพระขึ้นมาคู่กับ พญานาคนะครับ ลุงเล่าเรื่อง
เอาเอาโอเคแล้วต่อเลยครับ
ครับเพราะว่า ก็อยากจะให้ให้เห็นว่า ถึงแม้ผมจะไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่สุดท้าย คือความทรงจำเกี่ยวกับพญานาคหรืออะไรกับพระพุทธศาสนาเนี่ยมันยังคงอยู่ในใจ เพราะส่วนใหญ่เราก็ไปทำงานแล้วก็ไม่ได้ละเรื่องพวก ไปกราบพระไปขอพรพระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆคืออยู่ที่กรุงเทพมันก็มีเนาะมันจะมีวัดมีอะไรที่เราจะต้องไป ไป ทำบุญอยู่ตลอดวันหยุดอะนะวันหยุดเสาร์วันอาทิตย์ผมก็จะไปอยู่ที่วัด ไปเล่นอยู่ที่วัดเพราะมันชินอยู่กับเรื่องแบบนั้น
เล่าเรื่องชีวิตที่กรุงเทพให้ฟังไหมฮะเดินไปด้วย
กรุงเทพอะมัน มันไปหลายที่เนาะผมไปอยู่ในหลายๆที่ครั้งแรกก็ไปอยู่อำเภอบ้านบึง
ผมก็เอาไปลงช่องผมอะแต่ว่าผมไม่อยากลงเยอะนะครับลงเยอะไปก็
อยู่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็ไปทำงาน
ก็ไปดูอ่ะ
อยู่กับเถ้าแก่สามปีสามปีเสร็จก็ไปนู่นไปร้าน
ทำไมมันผิดปกติไหมล่ะผมลงมันมีกี่คลิปกี่คลิป
ไปโรงงาน ทำเฟอร์นิเจอร์
เนี่ย
ทำเสาเข็ม
ผมยังทำเยอะเลยเนี่ยคลิปมันมี
ที่เขาตอกเสาเข็มในกรุงเทพอะโรงงานเสาเข็มยูนิโก้อะไรพวกนี้ก็ไปทำหมด
แต่จะไปลง
ทำจน
ช่วงเย็นหรือเปล่าผมยังตอบไม่ได้น่าจะเป็นช่วงเย็นอ่ะผมลงให้
แล้วก็ไปทำรปภด้วยที่พัทยา
อ่ะลงอีกทีหนึ่ง
ครับไปเป็น security guard อยู่พัทยาก็แปดเก้าปี
เข้าไปดูว่ามันมีสองคลิปสุดท้ายครับไม่มีละ
ก็มาอยู่ที่สมุทรปราการก็ทำงานเกี่ยวกับ
ผม ผมไปดูช่องของจ๋าแล้วไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีอะไรแล้วเพราะว่า
โรงงานเอ่อ โรงงานชำแหละไก่สด
ผมต้องการดูดด้วยผมดูดทุกวัน
บริษัท จีเอฟจีครับทำงานอยู่นั้นมีเพื่อนก็เยอะ
สองคลิปผมดูดทีเดียว
มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตนะจนจนได้มาอยู่
จบ
เป็นเขยบ้านกกอกนี่แหละ
ลุงชอบกรุงเทพไหม
ถามว่าชอบไหมมันกรุงเทพมันเป็นเมืองศิวิไลซ์นะใครใครเขาก็จะมีเงินมีทองมา กรุงเทพมันไม่มันไม่ไม่ไม่น่าไม่ว่าน่าอยู่ขนาดนั้น มันแออัด มันเบียดเสียดกันอยู่เนาะมันต้องแข่งขันไงผมผมผมมองอย่างนั้น แต่ว่ามันเป็นจำเป็นครับคนที่อยู่กรุงเทพก็คือไปไป ไปอยากมีรายได้อะ เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันกันยิ่งเรามีความสามารถเรายิ่งสามารถที่จะหาเงินได้เยอะ แต่ถ้าผมอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีรายได้นะเนี่ย มันไม่ได้มีรายได้นะแต่ละวันอยู่ไว้เนี่ยมันไม่มีรายได้เลย นอกจากเขาทำ YouTube กันเนี่ยเขาถึงจะมีรายได้กัน
แล้วจากกรุงเทพไปกกอกแล้ว
โอ้ กรุงเทพไปกกอกมัน แปดร้อยกว่ากิโล
ไม่หมายถึงว่าแล้วแล้วลุงออกจากกรุงเทพแล้วไปกไปกกอกด้วยเหรอหลังจากออกจาก
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้น
ก็พ่อตาตาชาญแกอยากให้มาอยู่ ดูแล อยากให้มาอยู่ดูแลเพราะว่ามีคนทำไร่ทำนาช่วยแก คือมันเป็นอาชีพที่ผมมาทำอยู่ทุกตลอดอยู่แล้วผมไปกรุงเทพไม่ใช่ว่าผมไปทำอยู่กรุงเทพตลอดช่วงทำนาผมก็ลางานมาทำนา ช่วงเกี่ยวข้าวก็ลางานมาเกี่ยวข้าว คือมันเป็นอาชีพที่ผมทำอยู่แล้วไง มันชอบมันตั้งแต่เด็ก เพราะเราอยากให้ครอบครัวมี รวยขนาดไหนก็สุดท้ายก็ กินได้กี่อิ่มนะกินข้าวกินปลา ผมถึงบอกว่าคน คนรวยไม่ใช่ว่า รวยแล้วจะต้องหอบเอาสมบัติพัสถาน นู่นข้ามภพข้ามชาติไปเกิดใหม่นู่นนี่นั่นไม่ใช่ ก็เลยมองเห็น สัจธรรมความจริงว่า มันอยู่ได้แค่นี้แหละมนุษย์คนเรา มันเลยต้องวนกลับมาอยู่ใน เรื่องแบบ เรื่องแบบเนี่ยเรื่องสัจจะความจริงที่เรา
คลิปนี้ก็อัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับ
พยายามจะเก็บ
โฟร์โมสต์ฟินช็อปหอมสตรอ